สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการใส่เส้นกรอบนะครับ ที่ที่ตัวหนังสือนะครับในโปรแกรม WORD ทำยังไงนะครับ ซึ่งการใส่เส้นกรอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะเป็นกรอบแล้วก็มี สี เป็นพื้นตาม ตัวหนังสือไปนะครับทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านนะครับพิมพ์ข้อความนะครับที่ท่านต้องการจะใส่กรอบเข้าไปก่อนนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านเลือกนะครับข้อความที่ท่านต้องการจะใส่กรอบนะครับ ที่ตัวหนังสือนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรง เมนูที่เป็นกลุ่มของฟอนต์นะครับตรงนี้นะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับคลิกลงไปนะครับ มันจะมีคำว่าเส้นกรอบอยู่นะครับท่านเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา มันก็จะมี สีให้เราใส่นะครับนะสีให้เราใส่นะ ก็คลิกเลือกสีนะครับนะที่ท่านต้องการจะใส่นะครับผมจะใส่สีแดงเนี่ยนะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ คลิกลงไป จะสังเกตว่าเส้นกรอบของท่านก็จะเป็นสีแดงละนะครับสีแดงละ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะขยายนะครับขยายตัวเส้นกรอบให้มันกว้างขึ้นนะครับก็ สามารถที่จะมาคลิกตรงที่เดิมนะครับ แล้วก็ไปตรงเส้นกรอบนะครับ มาเลือกเป็นความหนานะครับของเส้นกรอบนะครับมันก็จะมีเส้นให้เลือกนะครับเราเราลองเอาเมาส์ไปชี้ดูนะครับ ถ้าชี้ ตรงขนาดเท่าไหร่นะครับมันก็จะชูขึ้นมานะครับ ผมจะเอาหนาแบบขนาดเท่านี้นะครับก็คลิกนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าต้องการจะปรับ เส้นกรอบให้มันเป็นเส้นแบบอื่นๆนะครับก็คลิกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาตรงเส้นกรอบนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงเส้นปะตรงนี้นะครับมันจะมีเส้นปะให้เลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะใส่กรอบแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเส้น เรียบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดๆนะอันนี้ก็แบบขีดนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เลือกได้นะ แล้วก็สีตรงเส้นกรอบนะครับก็สามารถที่จะปรับเลือกได้จากตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ อาจจะใส่สีเหลืองเงี้ยก็ กดตกลงนะครับนะเส้นกรอบก็จะเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการที่จะยกเลิกนะครับทำไงก็ เลือกทั้งหมดนะครับ มาคลิกตรง รูปนี้นะครับ มาตรงเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เลือกเป็นไม่มีเส้นกรอบนะครับ ตัวนี้มันก็จะ เหลือเฉพาะตัวหนังสือที่เรา พิมพ์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องการใส่สีเส้นกรอบใส่เส้นกรอบนะครับ เข้าไปใน ตัวหนังสือ WORD ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะเอกสารท่านก็จะดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ พบกันใหม่ข้างหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ